ไปแล้ว
วิ
อะไรวะ
เฮ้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 
จริงไงดู มีของใหญ่มีของใหญ่
นั่นคือใหญ่เอาไอ้ฟอร์ด
ขอโทษครับ นี่อันนี้คือใหญ่
ไอ้ฟอร์ด
อันนี้คือใหญ่ครับอันนี้คือใหญ่อันนี้คือใหญ่ นี่นี่อันนี้เลยอันนี้เลย
ไหน อ๋อ ไปแล้ว
อุ้ย
เอ้าเกิดอะไรขึ้นนะ
ไอโฟโดนผีดึงแล้วมันเดินตกเหว
เรียบร้อย อืม
วิ
อะไรวะ
ฟรีสตรงฟรีสไตล์คนเรามันบ่เก่ง แมทแมทกว่าไอเนี่ยจริงนะ
อืมแมทจริงไงดู เรียบร้อย
แกน่ะ
พี่โฟร์เหรอ
เป็น mimic ฉันรู้ ว่าแกน่ะ ไม่ใช่พวกเรา แกไม่ใช่พวกเราเหยียดแม่นั่นนะกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย อันนี้ตกเหวตรงไหนวะนะ อย่าบอกนะมันอยู่ในนี้นะ เฮ้ยเป็นของจริง อย่าได้เกิดแล้วเพื่อน
น้องลุงเกิดไหม
ยาฮู น้องรุ้งไม่เกิด
น้องลุงไม่เกิดโอ้โหน้องลุงตกบอ
อ๋อ น้องลุงตายอ่ะ
น้องรุ้งตาย
ตกบอ
ตายตรงที่สะพานเล็กๆอ่ะ
ไอ้บอยก็ตกหลุมตาย
ไอ้เปิดพัดลม คนเปิดพัดลม
เป็นของคนจริงปะเนี่ย
mimic ไอ้เหี้ย
มีมีพ่อมึงวิ่งได้
โดนไปหนึ่งดอก
กูเห็นมันไม่ขึ้นชื่อ มันไม่ขึ้นชื่ออ่ะกูเห็นมันไม่ขึ้นชื่ออ่ะกูก็ mimic ดิไอ้เหี้ย แต่ชื่อมันไม่ขึ้น
ไหนมีมีของแท้
ตัวนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ตัวนี้ใช่
ของแท้เลย อันนี้ของแท้เลย ตกใจไอ้เหี้ย
ไหนไหน เฮ้ย อ๋อของแท้ของแท้นี่ของแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้รอบก่อน
มันมันยังมีอีกวะ
นี่ไงอยู่นี่
จะถึงไหมเนี่ย เฮ้ยถึงว่ะปล่อยได้เลย
เออมีอีกนะฟอร์ด
กระถาง กระถางทูบ
มีอีกมีอีก
ก็หนึ่งงอกครับ
นี่นี่นี่หยิบหน่อยหยิบหน่อย
งอกรับแทนนี่
เอารับหน่อย
แป๊บหนึ่ง โอเค
เออ
เฮ้ยเฮ้ย เย่
เปลี่ยนรถไปด้วย
เฮ้ยไปเลยรอที่รถดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวลงลง
เฮ้ย เรียบร้อย แม่แค้นก็บอก
ไม่ได้เขียนไอ้เหี้ย คือคือกูไม่ปฏิเสธนะที่กูวิ่งมาเต็มแรงไงแต่ว่ากูไม่รู้ ว่าข้างหน้ามันเป็นเหว ไอ้เหี้ยเฮ้ย
แค้นนี่แค้น
กูไม่ได้เขียน โอ้กูจะทำแฟนตัวเองทำไม น้องลุงไปขอโท
อ๋อ
ษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ
ตุ๊กตาปริศนา
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮีย
ใครหัวใครหัวอะไรใครหัว
เมื่อกี้มันมีหัวใหญ่อยู่อะ
ไหนวะ โอ้เสียงหัวเราะไอ้ฟอร์ด
ไม่รู้ วิ่งอะ
เฮ้ยเดี๋ยวล่วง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 ออกก่อนเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ทำไมชื่อไอ้บอยไม่ขึ้นอ๋อนี่ไงขึ้นแล้ว
มีอีกว่า
ใกล้มากเลย
ไม่มีไก่เฮียเลย
อืม ไม่มี อีก
Come on come on come on
อ๋อไม่ใช่ไอโฟน เอานี้
โอเค
ไปก่อน ชิ้นหนึ่งกำลังมาชิ้นหนึ่งกำลังมา เฮ้ยตัวปลอม
เกือบหยิบมึงลงไปข้างล่างแล้วเมื่อกี้
ตัวปลอมถือลูกแก้วมาด้วยนะชิบหาย
กูขอขึ้นบ้านดีกว่าเว้ยเนี่ย
หมดแล้วไหมเนี่ยของเนี่ย
หมดแล้วขายเลยชุดมองลุง
แหมรู้สึกผิด
แต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีน้
กลับเลยกลับเลย What the hell man
เราได้
มึงจำสแกร์
อ๋อกูว่าเสียงมาจากไหน <laughs> ไอ้เหี้ยนี่นี่เอง
เดี๋ยวจำสแกร์
รู้สึกยังไงครับ
สุดยอดเลยพี่
นี่ก็มันหนี
โอ้
เออ
แล้วมา
โอ
เออ้ ล้างล้างแพ้เสร็จแล้วหนีเลย
จริง